สวัสดีปีใหม่ครับ ก็มาทักทายกันปีใหม่ แต่ว่าเขายังได้รัฐบาลเก่านะครับ ยังเป็นรัฐบาลลุงตู่อยู่ <laughs> หลายคนถามบอกว่า เอ้า คุณจำนง แล้วลุงตู่เมื่อใดมันจะไปนี่ ผมก็บอกว่า โอ้ยข้าจะยากหน่อย เพราะว่าลุงตู่แกมันลึก นะ ลึก ภาษากลางแปลว่ามันดื้อ มันยากที่มันจะไป มันอยู่ในอำนาจ มันก็ลึกอยู่ในอำนาจ แต่กระซิบนะครับ ฮวงจุ้ยหรือว่าโหงวเฮ้งก็แล้วแต่นะฮะ ฮวงจุ้ยทำเนียบรัฐบาลบอกให้ดีนะครับ โหงวเฮ้งประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่ากลางปี65ขึ้นไปนะฮะ แกจะมีปัญหาครับ นะ แกจะมีปัญหา มันแน่นะครับ มันจะลึกจะได้ก็แล้วแต่ มันอาจจะหลุดไปเลยก็ได้ บ้านเมืองเปิ้นบ่ปกป้องหรอก มันก็ประชาชนเปิ้นบ่เอาเหียอย่าง มันก็ต้องไปดิ แต่ถ้ามันบ่ไปแต๊ๆนะครับ อดแถมปีนะครับ <laughs> โอ้ เกือบตายแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะ อดไปแหมปีหนึ่ง เอาละครับ วันนี้ก็มาบอกว่า อดเอาหน่อยหนึ่ง นายกมันลึกนะ มันดื้อ มันบ่ฟังไผ เฮาก็อดเอานะ ปีหน้า ถ้ามีเลือกตั้งใหม่ เฮาก็จะไปเลือกมันเท่านั้นเองละครับ อู้กันตรงๆแล้วครับ นะ คำถามนี้ตอบยากครับ แต่ก็ต้องหวังอย่างเดียวคือ ดูแล้ว โหงวเฮ้งเริ่มจะไม่ผ่านแล้วครับ มันจะบ่ผ่านแล้วนะครับ เอ้า ก็ขอหื้อความหวังพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยากหื้อรัฐบาลนี้ออกไปเปลี่ยนรัฐบาลใหม่นั่น จงสมหวังครับ ขอพี่น้องจงมีความสุขเนาะนะครับ อดเอาครับ อดเอาครับ เอาละครับ วันนี้ขออนุญาตมาสวัสดีปีใหม่นะครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเน้อครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ